สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับช่อง Kruchoo นะครับผม วันนี้ก็จะนำเอาข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อต่างๆนะครับ มานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันนะครับผมก็อาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ที่ต้องการที่จะสมัครสินเชื่อต่างๆนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูสินเชื่อของธกสกันนะครับผมก็จะเป็นสินเชื่อสานฝันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจนะครับผมสินเชื่อสานฝันนะครับกู้สูงสุดได้ไม่เกิน1ล้านบาทนะครับผม สินเชื่อสานฝันของธกสเนี่ยนะครับจะใช้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายหรือค่าลงทุนในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมหรืออาชีพที่เกี่ยวเนื่องกับภาคเกษตรนะครับผม ว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับหรือธกส ได้ออกผลิตภัณฑ์สินเชื่อสานฝันนะครับเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายหรือลงทุนในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมหรืออาชีพที่เกี่ยวเนื่องกับภาคการเกษตรนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมจะเน้นไปที่กลุ่มเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับนำมาจัดการ ในกิจการเดิมหรือว่าจะเอานวัตกรรมใหม่ๆนะครับเข้ามา เพื่อพัฒนากิจการในการเกษตรของตัวเองนะครับหรือว่าจะนำมาพัฒนาต่อยอดในการประกอบอาชีพเดิมก็ได้นะครับผม ต่อไปนะครับคุณสมบัติของผู้ที่จะกู้โครงการนี้นะครับผมก็คือจะต้องเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับที่บรรลุนิติภาวะแล้ว เป็นทายาทเกษตรกรตรงนี้นะครับเป็นทายาทเกษตรกรหรือบัณฑิตที่จบการศึกษาใหม่ มีความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะสืบสานและต่อยอดอาชีพเดิมก็คืออาชีพเกษตรกรรมนะครับหรือเป็นอาชีพที่เกี่ยวเนื่องกับการเกษตรนะครับผม ข้อที่3นะครับผ่านการศึกษาหรืออบรมความรู้ด้านการเกษตรมานะครับ แล้วก็ขึ้นทะเบียนเป็นลูกค้าของธนาคารตามข้อบังคับฉบับที่44นะครับผม ต่อมาระยะเวลาที่จะชำระเงินกู้นะครับผมกรณีขอกู้เป็นค่าใช้จ่ายหมุนเวียนนะครับ ก็คือไม่เกิน12เดือนเว้นแต่มีเหตุพิเศษก็จะไม่เกิน18เดือนครับผม กรณีขอกู้เป็นค่าลงทุน ก็จะไม่เกิน10ปีนับแต่วันกู้นะครับ แต่ว่าถ้ามีเหตุพิเศษก็จะให้ไม่เกิน15ปีครับผมคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องของหลักประกันเงินกู้วงเงินกู้ต่างๆระยะเวลาชำระกู้โดยละเอียดนะครับก็เพื่อนๆอาจจะเข้าไปหา ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของทางธกส.นะครับเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงรายละเอียดคลิปนะครับผมเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับขอบคุณครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการรับข่าวสารอัปเดตต่างๆนะครับ ให้กดติดตามช่องของเราได้เลยครับผม ทางช่องของเราจะนำเอาข่าวสารที่มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผม ข่าวโครงการต่างๆ อัปเดตสถานะโครงการและความคืบหน้าต่างๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับผม ขอบคุณครับ